อัดดีนุนนาซีฮะห์ เข้าเวลาละหมาดมักริบ 5 minutes past 6 แปลว่า 5 นาทีผ่าน 6 ก็คือ 18 นาฬิกา 5 นาทีของวันอาทิตย์ที่ 6 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2567 ปฏิทินอิสลามก็เป็นวันจันทร์นะ ขึ้นมาเป็นวันจันทร์ที่ 4 เดือนรอบีอุลอาคิร ฮิจเราะห์ศักราช 1446 วันเวลาก็ผ่านไปเช่นนี้ เช่นนี้ ผ่านไปทุกวัน เรื่องที่เราต้องคิดและใคร่ครวญคำนึงก็คือว่า คนเราเกิดมานั้นแล้วต้องตายเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะต้องคิดให้มากๆ ว่าอะไรที่มันบังเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ มันมีนู่นมีนี่ มีอะไรต่ออะไรได้ยังไง แล้วก็ความเจริญทางเทคโนโลยีสื่อสาร การก่อสร้าง อาวุธต่างๆ โอ้ย มันเจริญไปหมด เขาเอาความรู้มาประกอบกัน ยิงจรวดทางไกลนะ ข้ามไปหลายๆ ประเทศ นะ มีดาวเทียมส่องหลังคาบ้านทุกหลัง มีอะไร GPS นำทางนะ สามารถดูการจราจรได้ทุกส่วน ถนนเส้นไหนมีรถมากรถน้อย เกิดอุบัติเหตุอะไร โอ้ ก็นับว่าเป็นความเจริญ แต่ในขณะเดียวกัน จิตใจของมนุษย์ก็ต่ำทราม แล้วก็ชั่วช้าลงไป การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นโอ้อวด การโกงทุจริตคอร์รัปชันอะไรก็ยังปรากฏ ถามว่าเรื่องเหล่านี้ในอดีตมีไหม มีเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มี ประวัติศาสตร์ในอดีตก็รบราฆ่าฟันกัน สมัยก่อนใช้ดาบใช้หอกใช้ธนู ใช้เครื่องยิงกระสุนอะไรก็พัฒนากันเรื่อยมา จนกระทั่งมาทุกวันเนี้ย เราก็เห็นว่าโลกมันวิปริตด้วยภัยธรรมชาติ ถามว่าสมัยก่อนๆ มีไหมภัยธรรมชาติ มี ไม่ใช่ไม่มี แต่ข่าวสารมันมาไม่ถึงกัน แปลว่าโลกดุนยาเนี่ยสมบูรณ์ยัง ฮะ อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาในรูปแบบที่งดงามยิ่ง อันนี้หมายถึงโดยทั่วไป เปรียบเทียบกับสัตว์โลกทั้งหลาย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ค้านว่าทำไมคนนี้ จมูกแหว่ง <coughs> หูขาดนะ ขาลีบอะไรเงี้ย นั่นเป็นอำนาจเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์จะให้มนุษย์ได้เกิดความคิดว่า พ่อแม่ไม่มีอำนาจสร้างลูกนะเว้ยแฮว เนี่ยอัลลอฮ์ให้เป็นอย่างนี้มึงยอมรับได้ไหม ถ้ามึงยอมรับได้ไม่โวยวายมึงจะได้สวรรค์ แต่ยอมรับไม่ได้ตีโพยตีพายมึงก็ได้นรกแสดงว่าไม่ยอมกับอัลลอฮ์ ฉะนั้นต้องยอมหมด เมื่อวานไปฟังบรรยายมีคนหนึ่งเขาบ่นใส่แบตเตอรี่หัวใจ โอ้ยไม่เข้าท่าอะไรแบบนี้โอ้โหทำไมมันต้องอย่างนี้ด้วยวะ มาบอกพูดแบบนี้ไม่ได้นะ เราเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของนะ เราเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของอย่ามีอัตตาเขาเรียกอย่าเอาตัวตนเป็นใหญ่ นะ ผู้ที่ควบคุมดูแลเรานะทุกเรียกว่าทุกอนูแห่งเวลาทุกอนูแห่ง อะไรสิ่ง สรรพสิ่งทั้งหลายอ่ะ เรียกว่าอะตอมอ่ะนะแล้วก็ยังแยกเป็นโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอน เขาบอกว่ามันยังแยกมันยังย่อยไปได้ ก็งานสร้างของอัลลอฮ์เท่านั้นน่ะโลกนี้ลอย อยู่ท่ามกลางบรรยากาศ นะดาวดวงอื่นก็ลอยอยู่ดวงอาทิตย์ก็มีแสงพุ่งมาผ่านมานะโดนดาวบริวารทั้งหลาย ก็เป็นเรื่องน่าคิดว่ามันมีได้ยังไงมันเกิดได้ยังไง ถ้าไม่รู้จักคิดได้กูก็อยู่งี้แหละวันนี้ได้มาเท่าไหร่ละ 1,500 อะไรเงี้ยก็คิดอยู่แค่เนี้ยนะ สักวันหนึ่งเราไม่คิดแบบเนี้ยมันไม่มีได้คิดหรอก เพราะมันหลับตาไม่ลืมและร่างกายมันค่อยๆเน่าไป ปนไปกับดินนั่นแหละแต่ อัลลอฮ์บอกว่าการตายนั่นคือการเริ่มต้นการมีชีวิตที่แท้จริง ไอ้ที่เรามีชีวิตตรงนี้มันชีวิตปลอมๆไม่ถาวร ถามว่าของปลอมถาวรไหม ไม่ถาวรหรอกแต่ทองคำเนี่ยก็ว่าทองคำแท้เนี่ยนะ ไฟไหม้มันหลอมไปหน่อยยังไปเอามาได้ ก็บอกไฟไม่ไหม้เอามันหลอมไปเนี่ยมันไม่หายไปไหน ก็ยังไปรื้อไปค้นไปเขี่ยเอามาได้ เพชรนี่ก็เผายากนะเขาบอกโอ้อุณหภูมิเป็นพันๆองศา ถึงจะหลอมละลายเพชรได้ เนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยบอบบาง อันนั้นไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลยเดินเดินไปโดนเสี้ยนตำเขาหน่อยเผลอๆตายได้ อะไรติดเชื้อในกระแสเลือด ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายก็มีมาแล้ว อะ ติดเชื้อในกระแสเลือด ที่อะไรแคะฟันแคะไปแคะมาปวดเจ็บ โรคลุกลาม แล้วก็ไวรัสตัวเล็กๆก็ฆ่าคนมาต้องไม่รู้เท่าไหร่ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าด้วยซ้ำ เขาบอกสัตว์ที่ฆ่าคนตายมากที่สุดคือยุง ไม่ใช่จระเข้ไม่ใช่เสือไม่ใช่ปลาฉลามอะไรยุงตายกันปิงเยอะไข้เลือดออกไข้มาลาเรียสมัยก่อน ก็งานสร้างของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น ถ้าเราไม่พินิจพิจารณาว่าจะอยู่ยังไงกันวะเนี่ยนะเชียงใหม่ก็น้ำท่วมกรุงเทพมันจะท่วมหรือเปล่า เป็นงานของอัลลอฮ์ นะเราเนี่ย ต้องมีวิธีป้องกันต้อนรับยอมจำนน ยอมจำนนให้ได้ว่าอัลลอฮ์จะให้อะไรเกิดขึ้นแม้ว่าจะเจ็บจะป่วย ก็ต้องยอมก่อนอัลลอฮ์เพราะเจ็บป่วยมันก็ป่วยไม่นานเดี๋ยวมันก็จบไปเริ่มต้นชีวิตที่แท้จริงในหลุมฝังศพ แต่คิดได้อย่างนี้วันนี้อยู่ทำอะไรล่ะ ก็ผู้ทรงมหาเดชานุภาพแหละเขาสร้างเรามาเขาสร้างทุกสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ ให้ไว้ทั้งนั้นนั่นแหละ แม้แต่ร่างกายของเราแล้วเราทำไมล่ะคิดถึงพระองค์แล้วทำไงอ่ะ ก็พระองค์สั่งอะไรล่ะนี่เวลามักริบเนี่ย ต้องสั่งให้ละหมาด เอ้ยละหมาดไม่ได้เรางานมันยุ่งมันยุ่งขนาดไหนอ่ะ ไอ้งานมันยุ่งนะชีวิตหมื่นปีบนโลกดุนยามันก็ยุ่งอยู่นั่นแหละ มันก็มีไอ้นู่นทำไอ้นี่ยิ่งรวยยิ่งเหนื่อยเขาบอก <laughs> ยิ่งรวยยิ่งเหนื่อยคนพอมีพอกินพออยู่ได้สบายกว่า ก็วันต่อวันเท่านั้นแหละชีวิตมึงจะรวยแค่ไหนพรุ่งนี้มึงจะขาขาดมึงจะรวยแค่ไหนพรุ่งนี้มึงจะไฟไหม้เหลือแต่ขี้เถ้าเหลืออะไร ตัวดำๆมีมาแล้วเท่านั้นแหละ เหตุที่เตือนนี่ไม่ใช่อะไรนะเตือนให้ละหมาดเพราะเสียงอาซานก็ดังขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม อาซานเนี่ยชอบไหมเสียงอาซานไม่พอรู้สึกเกลียดเลย พอได้ยินเสียงอาซานเนี่ยในหัวใจรู้สึกนั่นน่ะตกศาสนานะ สิ้นสภาพการเป็นมุสลิมแล้วนะ แต่ถ้าตายไปตอนนั้นเนี่ย กูเกลียดละเกินการละหมาดเนี่ย <laughs> ถ้าตายไปตอนนั้นก็ไม่รู้ในกูโบจะปรากฏเช่นไร เอาเท่านี้ก่อนวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอบิฮิวะซัลลัม